สวัสดีครับผู้ชม ใครมีเหรียญปี 1972 ไว้ ที่บ้านนะครับเก็บไว้เยอะดูครับ ใครก็ตามนะครับที่เคยเก็บเหรียญแบบนี้ไว้ เหรียญลินคอล์นมีราคาแล้วนะครับ สำหรับปี 1972 นะครับถ้าใครมีนะครับ โดยหลักการแล้วนะครับเหรียญปี 1972 ค่อนข้างหายากเช่นกัน ดูให้ดีนะครับเพื่อมี ตรงตามที่บอกนะครับสำหรับเหรียญปีนี้ ถ้าใครมีเหรียญแบบสภาพใหม่ สวยงามนะครับ ให้ราคาพิเศษ สำหรับเหรียญปีนี้นะครับปีอื่นก็รับเหมือนกัน ขอให้มี แบบ อย่างนี้นะครับสำหรับเหรียญอย่างนี้เลย ใครมี กลางเหรียญก็จะเป็นรูป ประธานาธิบดีลินคอล์น ข้อความด้านบนเขียนมา In God We Trust แล้วก็ Liberty 1972 ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ รับซื้อ สำหรับ ปีนี้นะครับให้ราคาสูงเป็นพิเศษนะครับ1972 แต่ถ้าเป็นปีอื่นก็ รับเหมือนกันนะครับ ผมรับเหมือนกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเช่นกันนะครับแต่ถ้าเป็นปีนี้นะครับให้ราคาพิเศษ เรามาดูกันเลยนะครับว่าแบบไหนรับซื้อ ผู้ชมดู ให้ผู้ชมสังเกตตรงที่ ขอบ อย่างเดียวนะครับ ขอบเหรียญตัวนี้นะครับจะแปลกมากจะเป็นขอบแบบ2ชั้น โดยที่ผมโดยส่วนมากครับผมเคยเห็นนะ จะมีแบบชั้นเดียว จะเป็นชั้นเดียวแบบขอบเดียวอย่างนี้นะครับ นี่คือแบบปกติธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับเหรียญนี้ ค่อนข้างพิเศษและแปลก ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับเป็นขอบ2ชั้นแบบนี้นะครับทั้งข้างหน้าและหลัง รับซื้อนะครับให้ราคาสูง ปีอื่นก็รับเหมือนกันนะครับแต่ผมต้องดูก่อนว่าเป็นปีอะไร แล้วก็ สภาพสวยงามไหม ตรงตามที่บอกหรือเปล่า ใครมีเหรียญแบบนี้ติดต่อไปนะครับผมจะให้ที่อยู่ไว้ใต้คลิป Video เหรียญใครแบบมีขอบ2ชั้นทั้งหน้าและหลัง ให้ติดต่อไปนะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับใครมีเหรียญแบบด้านหน้าหรือด้านหลังด้านใดด้านหนึ่งนะครับขอบจะต้องสม่ำเสมอแบบนี้ รับซื้อเช่นกัน เหรียญปีนี้นะครับ 1972 นี้จะมีแบบ2แบบนะครับอาจจะมีอักษร D กับไม่มีนะครับ มีกับไม่มีนะครับ รับซื้อแบบที่ไม่มี วันนี้ก็ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อน ไว้พบกันในวิดีโอหน้าในครั้งต่อไป ขอลาผู้ชมทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ